บางคนอาจบอกว่าเมื่อเราได้ลงทุนใน Bitcoin แล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนไป แต่ฟ้าว่าการที่เราค้นพบ Blockchain ได้ต่างหากค่ะ ที่ทำให้โลกของเรากำลังจะเปลี่ยนไปขึ้นมาจริงๆ เพราะว่าเทคโนโลยี Blockchain สามารถทำให้บางอย่างที่เคยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้กลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จัก Blockchain กันให้มากขึ้นในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะและนี่ก็คือรายการ CryptoDay รายการที่จะทำให้ทุกๆวันเป็นวันที่ได้เรียนรู้คริปโตค่ะ Bitcoin หรือว่า cryptocurrency ไม่ใช่ผลผลิตเดียวที่ Blockchain สามารถทำให้กับเราได้นะคะ แต่ว่าทุกกิจกรรมเลยที่อาศัยความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใส ความปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูล ก็ล้วนแล้วแต่สามารถใช้ประโยชน์จาก Blockchain ได้ทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมในธนาคารที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องรอวันธนาคารเปิดทำการอีกต่อไป การที่เราสามารถพิสูจน์ความเป็นของแท้ของแบรนด์เนมที่เราซื้อต่อๆกันมาได้ การขอประวัติการรักษาในโรงพยาบาลโดยที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องทำเอกสารส่งให้แต่ละโรงพยาบาลด้วยตัวเองอีกต่อไป หรือว่าในเรื่องของการเลือกตั้งเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก Blockchain ได้เช่นกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการนำ Blockchain มาใช้ประโยชน์นั้นสามารถทำได้กว้างขวางมากๆเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้ Blockchain กลายเป็นเทคโนโลยีด้านการจัดเก็บข้อมูลที่ทรงพลังขนาดนี้นะคะ ก็ด้วยกลไกการทำงานที่ไม่เหมือนใครค่ะ นั่นคือข้อมูลที่ถูกจัดเก็บเอาไว้ใน Blockchain นะคะ ก็จะถูกจัดเก็บเอาไว้ในรูปแบบของบล็อกนะคะ ที่จะมีการนำมาเรียงต่อเนื่องกันไปตามลำดับเวลาค่ะ ด้วยวิธีการนี้นะคะ ก็จะทำให้ข้อมูลที่ถูกบันทึกเอาไว้ใน Blockchain เนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขลำดับเวลา ไม่สามารถแก้ไขข้อมูล ไม่สามารถลบหรือว่าทำลายข้อมูลที่ถูกบันทึกสำเร็จไว้แล้วเนี่ยทิ้งไปได้ค่ะ อีกคุณสมบัติสำคัญของ Blockchain นะคะ นั่นก็คือโดยกลไกของ Blockchain เนี่ยมันจะไม่พึ่งพาตัวกลางในการยืนยันความถูกต้องของการบันทึกข้อมูลค่ะ แต่จะใช้วิธีการกระจายศูนย์นะคะ ด้วยการนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับ Blockchain แล้วทำหน้าที่ประมวลผลธุรกรรมที่เกิดขึ้นใน Blockchain นะคะ เราจะเรียกกลไกนี้ว่า proof of work ค่ะ ด้วยวิธีการนี้นะคะ Blockchain จึงไม่ถูกผูกขาดเข้ากับคนใดคนหนึ่งหรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งทำให้เกิดความน่าเชื่อถือแล้วก็ประหยัดค่าธรรมเนียมอีกด้วย ส่วนผู้ที่ช่วยทำหน้าที่ support ระบบของ Blockchain แบบนี้นะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของ cryptocurrency กลับมานั่นเองค่ะ หรือที่ใครหลายๆคนนะคะ จะเรียกกิจกรรมนี้ว่าการขุดเหมืองคริปโตนั่นเอง หรือถ้าหากใครมองว่ากิจกรรมการขุดเหมืองคริปโตแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราต้องใช้พลังงานมหาศาล แล้วก็อาจจะขัดต่อจิตสำนึกของความรักโลกได้นะคะ ในปัจจุบันก็ได้มีการคิดค้นกลไกทางเลือกค่ะ เรียกว่า proof of stake นะคะ โดยผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยยืนยันธุรกรรมที่เกิดขึ้นใน Blockchain เนี่ยจะต้องมีการ stake นะคะ หรือว่าการนำเหรียญ มาวางค้ำประกันเอาไว้ก่อน โดยวิธีการนี้นะคะก็จะทำให้เกิดการกระจายศูนย์เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ต้องใช้พลังงานมากเท่ากับกลไกแรกนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นต้องเร่งใช้คอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องเหมือนอย่างกรณีของกลไกแรกแล้ว อย่างไรก็ตามประเด็นที่ว่ากลไกแรกหรือว่ากลไกที่สองจะดีกว่ากัน ในประเด็นนี้เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันไม่จบนะคะ ยังไงก็คงจะต้องรอสถานการณ์หลังจากได้มีการนำกลไกทั้งสองแบบนี้เนี่ยนำมาใช้งานจริงแล้วก็สังเกตการณ์กันต่อไปค่ะ ตัวอย่างของ Blockchain ที่ใช้กลไก Proof of Work นะคะ ก็คือ Bitcoin Blockchain นั่นเองค่ะ ส่วน Ethereum Blockchain เนี่ยก็กำลังมีแผนที่จะเปลี่ยนจากกลไกแบบ Proof of Work มาเป็นแบบ Proof of Stake เร็วๆนี้เช่นกัน หวังว่าสาระความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับรายการ CryptoDay รายการที่จะทำให้ทุกๆวันเป็นวันที่ได้เรียนรู้คริปโตค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ